สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชม ดอกพุดนะคะ ดอกพุดค่ะ นะคะทุกคนนะมาดูใกล้ๆ อันนี้คือ ดอกพุดศุภโชคนะคะ นี่เลย ดอกเขาน่ารักมากค่ะ สีขาว แล้วก็ปนเทานิดนึงนะคะ สีขาวนะคะ ดอกพุดศุภโชคเนี่ยเป็นไม้มงคลนะทุกคนเขาก็จะปลูกตามรั้วบ้านรั้วรอบขอบชิดอะไรแบบนี้ปลูกเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นไม้มงคลนะทุกคนปลูกแล้วจะมีสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านนะคะ ปลูกแล้วก็จะสร้างความร่ำรวยสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นไม้มงคลนะคะ ใครๆก็ชอบปลูกใช่ไหมคือต้นเขาจะไม่โตนะ ไม่โตมากนะคะ สูงก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ เป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะ แล้วก็ใบนะคะดูค่ะ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะทุกคนเห็นไหม แหลมๆมนๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดอกก็จะเป็นพุ่ม อยู่แบบนี้นะคะ เป็นดอก ดอกเป็นเขาเป็นเดี่ยวๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีซ้อนนะ ดอกพุดศุภโชคไม่มีดอกซ้อนนะคะ แต่ในกิ่งในก้านเนี้ยก็จะชูช่อประมาณเนี้ยค่ะ6 7 8 9 10เนี่ยค่ะ อันนี้กลุ่มเขาเนาะแต่ว่ามันเป็นดอกเดี่ยวนะ แบบนี้เลยไม่มีซ้อนนะคะ ไม่เหมือนพุดซ้อนนะพุดศุภโชคนะคะ คือเขาชอบที่แจ้งค่ะทุกคนที่แจ้งแจ้งแดดจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ พุ่มสวยค่ะทุกคน นะคะ ปลูกไว้ประดับประดาตามบ้านเรือนสดชื่นค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมบ้างนะไหนขอดมหน่อย ขอดมหน่อย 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 ขอดมหน่อยนะ หอมหอมอ่อนๆค่ะ หอมอ่อนๆนะคะ นี่แตกยอดเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะทุกคน เช้าๆก็น้ำค้างจับเขาเนาะ จับเขาค่ะนี่ค่ะ ปลูกเป็นรั้วตรงนี้นะคะ มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ มีอีกค่ะนะคะ สุพุดศุภโชค คือดอกเนี่ยเขาก็จะแบบว่า เป็นใบเดี่ยวๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหม 1 2 3 4 5 5กลีบดอกเนี่ยค่ะ เดี่ยวๆ แล้วก็มีจุด เหลืองๆตรงกลางแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย ปลูกเป็นรั้วนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นรั้วเป็นพุ่ม ก็จะพุ่มหนานะทุกคน พุ่มหนาพุ่มเตี้ย พุ่มหนาพุ่มเตี้ย แล้วก็กิ่งก้านอะ ดูกิ่งดูก้านเขาค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ ก้านสีน้ำตาล แข็งแรงมากอะก้านอะ ก้านสีน้ำตาล ดอกสีขาว ใบสีเขียว คือมันตัดกันมันสวยมากเลยอะทุกคน นะคะ ปลูกเป็น เป็นรั้วอะไรนะคะ เห็นไหมคะเห็นต้นเห็นลำต้นไหม เดี๋ยวซูมซูมซูมลำต้นแข็งแรงนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากค่ะทุกคนแล้วก็พุ่มก็เป็นแบบเนี้ย พุ่มเตี้ยๆน่ารักน่ารักนะคะ สูงไม่เกิน2-3 เมตรนะคะ เอา อันนี้ก็เม็ดหนึ่งอะเม็ดหนึ่งนะอ๋อมีนี่ด้วยนี่นี่นี่ดูทุกคนรู้จักอะไรไหม <laughs> อุ้ย อะไรอะเนี่ย ตาใสๆเนี่ย กินอยู่เนี่ย <laughs> ฮัลโหลตัวหนอนค่ะทุกคนนุ้ยไม่กล้าจับเลย นี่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  ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละมันชอบกินต้นไม้เนี่ยตินกินจนตัวเขียวหมดแล้วเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เอ้ย ไม่กล้าจับค่ะดิฉันปล่อยให้เขากินค่ะ กินกันบ้างธรรมชาตินะเอาเข้าไปค่ะ ธรรมชาติ เอาให้เขากินค่ะ กินจนตัวอ้วนหมดแล้วเนี่ยอ้วนนะ นะคะค่ะวันนี้ดูต้นสุภโชคนะคะ พุดศุภโชคอ๋อเขามีหลายหนอนนี่ น่าอร่อยเหรออร่อยเหรอ นะคะ เห็นไหมคะพุ่มสวยค่ะ ก็ปลูกเป็นรั้วรอบขอบชิดตรงนี้ตรงศาลพระภูมินะทุกคน ศาลพระภูมิหน้าบ้านดิฉันนะคะ ก็รั้วรอบขอบชิดค่ะ แล้วก็ปลูกตามรั้วแบบนี้นะคะ ทุกคน มันจะสวยงามนะคะ คือเขาชอบที่แจ้งค่ะ พุดศุภโชคเนี่ยชอบที่แจ้งนะทุกคน ชอบที่แจ้งแจ้งแดดดีๆ อย่างเงี้ยก็จะบานก็จะสวยค่ะทุกคน นะคะ วันนี้เอามา ชมพอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าใครอยากปลูกก็ไปหามาปลูกตามบริเวณบ้านได้เลยนะคะ ทุกคน นะคะ สวยงามค่ะ